หลังจากที่ทางคุณโต้งทีมงานเถิงไลฟ์สดนะคะ ได้ออกมาโพสต์บอกว่าจุก จุกคัก เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วมันก็มีทางบอสนกบอสนุออกไปแชร์ออกไปโพสต์ แล้วก็บอกว่าได้เห็นใจคนมากขึ้น ได้เห็นแบบได้ฮู้เบื้องลึกของคนมากขึ้น
ว่าเป็นยังไงนั่นเองค่ะ ก็คือล่าสุดเมื่อคืนเนาะ ก็คือเกิดการถกเถียงกันอย่างโอ้โหถาโถมมาก ในเรื่องราวที่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทางทีมไลฟ์สดของเถิงอ่ะ เพิ่นได้ออกมาระบาย ออกมาพูดค่ะ
แบบนี้ บอกว่าจุกคัก เพิ่นว่าจั่งซี้
อยู่นำกันมาบ่ฮู้เท่าใด เท่าใดเทื่อเท่าใดครั้งเนาะ ร่วมทางกันมาตั้งไม่รู้กี่สาย เป็นบ้านที่สองของเถิงไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ถ้าเถิงเอาเปรียบ ขอบพระคุณบอสนก บอสนุ ที่ให้เถิงได้ร่วมงานกันมาตลอด แล้วก็บอกว่าถึงถูกทิ้งไว้กลางทางก็ยังรักและเคารพบอสและครอบครัวเสียงหกอยู่ครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ พร้อมกับเป็นรูปภาพของพี่โต้งเนาะ ได้ออกมาโพสต์นี่แหละค่ะพี่น้อง เนี่ย
หลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ ทางอาเสือก็ได้มีการออกมาแชร์ต่อ แล้วก็บอกว่าผมในนามอาเสือเถิงแชนแนล ผมอยู่ข้างอ้ายตลอด ไผบ่ฮักแต่ผมฮักอ้าย เพิ่นว่าจั่งซี้ หลังจากที่มีประเด็นนี้ออกไปนะคะ เฮ็ดให้คนวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แล้วบ่วายที่ทางบอสทั้งสองบ่อยู่นิ่งแน่นอนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่เถิงออกมา พี่โต้งเถิงออกมาโพสต์ เพิ่นเข้าใจผิดหยังบ่หรือจั่งใด แล้วเป็นหยังบ่คือจั่งว่าได้เห็นใจคนมากขึ้น เพิ่นว่าจั่งซี้ ทำได้รู้จักคนมากขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าทางบอสนก พงศกรหมอลำเสียงวิหค ได้มีการออกมาโพสต์เป็นรูปเพิ่นนั่งแต่งหน้า แล้วก็มาโพสต์อธิบายในเรื่องนี้นะคะพี่น้อง ก็คือเฮาสิมาไล่เรียงเหตุการณ์ให้พี่น้องฟังนั่นแหละ ก่อนอื่นกะพอเถิงโพสต์แล้ว ทางบอสก็มาโพสต์ต่อว่า ไม่ได้เลิกจ้างเถิงจ้า คิดวิเคราะห์ดีๆ โพสต์นั้นพี่โต้งเขาก็โพสต์เอง อาจมีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมเช็คคิวงานให้อยู่ไง 16 18 20 21 เบื้องต้น ส่วนไลฟ์สดของวงและลูกชาวนา ยังไม่ได้มีแผนวันไลฟ์เลย เพราะผมไปเกาหลีกับบอสนุ คือยังไงงง ถามเถิงก่อนว่าไหวไหม แล้วเป็นอะไรกัน แต่ก็ดีนะ มันทำให้หลายๆ เม้นต์แสดงความคิดเห็นได้แบบเห็นคนเลย เห็นความคิดคน เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วบอสนุ
ค่ะ
หลังจากที่บอสนกได้โพสต์ บอสนุก็ได้ไปแชร์ต่อนะคะ บอกว่ามันก็ได้รู้จักคนมากขึ้น ดีเหมือนกัน ใครเลิกจ้างใคร ตีโพยตีพาย จะเป็นจะตายแท้ละ พี่น้อง แล้วก็มีเฟซบุ๊กด้วย เฟซบุ๊กของบอสนุ ก็ไปแชร์บอกว่า มันก็ได้รู้จักคนมากขึ้นนะ ดีเหมือนกัน พี่น้อง
แล้วทีนี้ล่าสุดก็คือออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ บอสนุเนาะ ออกมาโพสต์ทางเป็นเพจส่วนตัวของบอสเลย บอกว่านี่แหละ จุกหยัง ข่อยเว้าจักคำไปว่าข่อยเลิกจ้าง แล้วก็ตีโพยตีพายให้คนรู้สึกบ่ดีกับข่อยและกะทางวง มันดีติแบบนี้ เว้ามาเบิ่งเรื่องจุกและกะเริ่ม ก็ให้เคลียร์
ออกมาถามทางพี่โต้งนั่นแหละว่า จุกอะไรที่พิมพ์บอกว่าจุกคักนะ คือจุกอีหยัง
ค่ะ
เออ พี่น้องก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันบ่ แล้วก็มีทางแบบทีมงาน
ค่ะ
ออกมาเว้า แล้วก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้คือกันค่ะพี่น้อง
ก็คือเป็นโพสต์ที่ยาวเลยเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า ว่าด้วยเรื่องจุก ก็คือเรื่องจุกนั่นเอง ว่าจุกอะไร เกิดอะไรขึ้นเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ตื่นมาแบบงงๆ เลยตามอ่านคิดวิเคราะห์ตาม คือการที่วงเอาทีมอื่นขึ้นมาไลฟ์สด คือเขาเปิดโอกาส และสร้างคอนเนคชั่นและกับทีมอื่นๆ เพื่อเป็นธุรกิจ แล้วก็เช่นถ้าเกิดพี่ๆ แม่คนไหนนะคะ ที่เรียกร้องให้เปิดกลุ่ม แต่เถิงไม่ว่าง ก็สามารถเรียกใช้บริการของทีมอื่นได้ เพราะเคยร่วมงานกัน ก็คือรู้ว่ามันเป็นมายังไงในแต่ละขั้นตอน แล้วก็การทำงานการหนัก เกิดว่าเถิงไม่ว่าง ก็คือง่ายต่อการเรียกทีมอื่นมาได้ ถ้าไม่เปิดโอกาสให้ทีมอื่นเข้ามา ถ้าเวลาแบบเกิดเหตุที่มันแบบปุบปับขึ้นมา
ฉุกเฉิน
จะทำยังไง ถ้าเถิงไม่ว่าง เอาทีมอื่นมา ถ้าไม่เคยร่วมงานกันเลย ไลฟ์ออกมา เขาคนดูอาจจะดูแบบภาพสิชัดบ่ ภาพสิมัวสิเบลอบ่ แล้วก็เรื่องเสียงด้วยเนาะ เราคนดูก็ขัดใจนะ ใช่ไหมคะ ตามไลฟ์สดบอสนุก็ไปฟัง ถ้าให้จับใจความคือแค่นี้ คือจะสื่อถึงว่าเพื่อธุรกิจ เถิงก็คือธุรกิจก็สามารถไปหาโอกาสทางอื่นได้ ทางวงก็ต้องหาไว้ ไม่ได้หามาเพื่อประชด แต่เพื่อสร้างคอนเนคชั่นและง่ายกับการทำงานมากขึ้นนั่นเอง ก็คือแบบว่าเปิดโอกาสให้ทีมอื่นนั่นแหละ ทีมทางไลฟ์สดทีมอื่นมาในการที่แบบไลฟ์สดในจุดๆ นี้
เอาง่ายๆ คือฝึกงานไว้ซะ เอาง่ายๆ บอกสิเลย
ค่ะ
ทางบอสก็แชร์บอกว่าเพื่อธุรกิจฉันเองไม่ได้เลยเหรอ
ก็คือจั่งว่าถ้าแบบมันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน ทางทีมเถิงบ่ว่าง ก็สามารถเรียกทางทีมนี้มาได้ว่าเคยร่วมงานกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย ทางบอสก็ได้น่าจะมีแผนให้เฮ็ดกลุ่มปิด ก็เลยอยากเอาทีมงานอื่นมาลองแบบ
มาลองเทสดู
มาลองเทสไลฟ์สดดูไหม เพื่อที่จะสร้างคอนเนคชันที่เพิ่นว่านี่แหละ
ค่ะ
ในการทำงานต่อๆ ไป ทีมงานเถิงก็บ่ว่าบ่ดี คุณภาพก็ดีคือกันร่วมงานมาเนี่ย
ดี
ปี 2 ปี
ใช่แล้วค่ะ
พี่น้อง แล้วมื้อเช้ามาเนาะ ก็มีทาง FC ที่เพิ่นเว้าถึงเรื่องนี้ เพิ่นก็มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ FC ก็โอ้โห แตกตื่น คนในวงก็พากันเว้าเยอะแยะมากมาย
ถกเถียงกันไปกันมา ถกเถียงกัน เหมือนกับว่า ค่ะ บางคนก็ไม่เข้าใจ หรือบางคนเข้าใจแล้วก็แบบยังพูดเรื่องเก่าๆ อยู่
ใช่ นั่นเอง ก็คือบางคนคิดว่า บอสนกบอสนุหรือเสียงวิหคทิ้งเถิงไว้กลางทางหรือเปล่า พอแบบปิดฤดูกาลแล้วก็บ่เอาแล้วจังซี้
ค่ะ
ทาง FC ท่านนี้นะคะ มาโพสต์ในบ้านฮักคนรักบอสนุหมอลำเสียงวิหค บอกว่าเขาจะปิดฤดูกาลแล้ว ทีมไหนไลฟ์ก็ดูได้เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่เข้าใจที่บอสนุพูด ก็ไม่ได้ว่าหรอกครับ ความคิดเห็นคนเราไม่เหมือนกัน เราไม่ได้บอกจะเลิกจ้าง เขาอยากลองใช้ทีมอื่นดูบ้าง ถ้าเถิงไม่ว่างล่ะ จะทำยังไง แฟนๆ จะดูได้หรอ ว่าสิ ถ้าจะรอดูเถิง สำหรับเถิงอะไรก็ดีหมด ภาพชัด เสียงชัด ภาพสวย แต่ขอติเรื่องหนึ่งนะครับ คุณจะถ่ายรูปภาพคลิปพ่อจ๋าหรือลูกจ๋า มันทำให้ FC มีความสุขจริงนะครับ แต่เอาใจมากก็คือแบบผลที่ตามมามันก็คือทำให้เห็นหลายๆ มุมของพ่อลูก
ค่ะ
ดราม่ามาและคุณก็ต้องมาโพสต์ขอโทษนู่นนั่นนี่ สำหรับผู้บริหารเราอาจจะมองภาพรวมของวง ไม่อยากให้โฟกัสคนคนเดียวที่พูดจริงไหม มีความคิดต่างจากผม เพิ่นว่าจังซี่ มีความคิดต่างจากผมหรือไม่ ก็คือว่าได้นะครับ FC ท่านนี้ก็เว้าถืกคือกัน
แม่นค่ะ
อยากให้ไปฟังบอสนุ บอสนุเว้าก่อน หรือว่าเพิ่นเข้าใจผิดหยังบ่ ผู้ชื่อว่าโต้งนี่ที่บอสบอกว่า อยู่ดีๆ ก็มาโพสต์เอง ว่าเลิกจ้างทิ้งไว้กลางทางแบบนี้ แล้วก็บอกว่าขอบคุณตลอด 2 ปีสำหรับบอสนกบอสนุเนาะที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่เป็นไร เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ แล้วสรุปนั่นแหละก็คือทางบอสนกออกมาโพสต์แล้วว่าไม่ได้เลิกจ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ยังคงทำงานด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ นั่นแหละค่ะ
แต่แค่ช่วงปิดฤดูกาลแค่อยากสร้างคอนเน็กชันกับทางทีมไลฟ์สดทีมอื่น เอามาแบบ ทุกอย่างมันก็ต้องมีสำรองเนาะ
แม่น
หามื้อหนึ่งเถิงแบบฉุกเฉิน
บ่ว่าง
บ่ว่างขึ้นมาเฮ็ดใดบัดเนี่ย คนถ่าเบิ่งกลุ่มปิด
ใช่
เบิ่งบ่ได้
เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่เทสเนาะ ไม่เอามาเทส แล้วเกิดแบบจ้างมาเลยอะ นี่ขัดข้องเรื่องเสียงเรื่องนั่น
ภาพ
เพราะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าไปแห่สักอย่างนี่แหละ
ค่ะ
ทางบอสก็คือจ้างไลฟ์สดมา คือเอาอีหยังไปส่อง ให้ไปเบิ่งจักอีหยังแน่
ปานเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเพิ่นว่าซี้มันก็มีหลายเหตุการณ์
แม่นบ่ล่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าสรุปจบสำหรับดราม่านี้ ก็เรียบเรียงเหตุการณ์ให้พี่น้องฟังสำหรับคนที่งงว่าบอสโพสต์อีหยัง ผู้ใดโพสต์อีหยัง คือมาโพสต์จังซั่น
เป็นมาจังใด ค่ะ สำหรับคนที่ตามข่าวไม่ทันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวข่าวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวไว้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอัปเดตข่าวๆ หมอลำอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ